หลายเมนูเลยครับมื้อนี้
บ่
มีอย่างไรนะครับมื้อนี้ครับมีหลายอย่างอยู่ครับ มี กุ้งกุ้งย่างนะกุ้งเอามาจากน้ำโขงเมื่อวาน
บ่
เออเมื่อวาน
ไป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 ไต่
โอ้บ่ได้ไต่นะครับเขาให้วานแห้วเมื่อวานนี่
บ่ โอ้ย
เอามาค้างไว้เมื่อเช้านี่ครับแล้วเฮ็ดเมนู
กุ้ง กุ้งกุ้งแล้วก็กุ้ง
กุ้งก็มีสิมีเนื้อและซี้น
เสี้ยน เออ
ก็มีซี้นมีซี้นย่างนะครับพี่น้องหมูยังไรครับพี่น้องบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังหรอกมื้อนี้กินซื่อๆมื้อนี้ถามฟังเบิ่งครับพี่น้องแซ่บส่ำใด
อย่างทุก แล้วครับการกินแซ่บทำได้ครับพี่น้องสำหรับเชฟเชฟโชคปากเซ่ครับพี่น้องก่อนสิก่อนกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวห้ามาเลย จะได้ครับพี่น้องแซ่บปะโอ้แซ่บหลายหลายครับเอาแซ่บจะได้ สมกันเป็นเชฟดังอยู่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องเบิดสุภูทุกคนครับพี่น้องมื้อนี้หมูยังไรมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกุ้งกินครับพี่น้องย่างกันซะครับหมูยัง บ่เด็ดหรอกแต่ว่า <laughs> บ่แพงเอากุ้งนี่ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง
กุ้งแม่น้ำโขงหมด
แม่น้ำโขงไปตึกแง่มาของซอยครับพี่น้อง ไปตึกห้องแง่ของซอยนี่เห็นบ่ตัวใหญ่เลยครับเนี่ยพี่น้องอุ้ย มันดีแล้วพี่น้องมื้อนี้อุ้ยไวๆครับพี่น้องพูด มึงนี่ครับพี่น้อง นี่ โอ้ยไวว่าครับพี่น้องตึกแหมาของเสาอยู่อยู่ปากเซ่ขัวปากเซ่เลยเสาเลยตึกมาสี่ห้าตัวบนสิคอยแต่ว่าครับพี่น้อง เพื่อจะได้รู้สิคอยได้นี่แพงแห้งครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเทียบดีเบอร์ครับมันยังไหนมีแต่อย่างกันสิครับพี่น้องมื้อนี้ยังไหน อันแรกผมยังไหนหรอกตัดพี่น้องขั้นตอนของยังไหนครับพี่น้องก่อนสิเฮ็ดกับผมยังไหนครับ สิตัดฟองนี่ออกนะครับพี่น้องก่อนสิได้ย่างครับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องนี่ตัดออกก่อนครับพี่น้อง ตัดนี่มันออกก่อนครับนี่ครับพี่น้อง วิธีการตัดกับง่ายอยู่เลยครับพี่น้อง เพราะว่ากุ้งมาจากปากเซ่เฮาน้ำโขงไปตึกแช่มาของสอน ผมยังไรครับพี่น้องตัดออกซื้อครับพี่น้อง ฮะ ตัดนี่เป็นเยอะเนี่ย แต่มันอย่างนี้สำหรับสำหรับเจ็บนี่มันไม่ได้คอยเลยนี่ ปวด ตัดออกเลยนี่พวกโน้นพวกนี้มันไม่ได้กินดอกนี่ครับพี่น้อง แต่ต้องใครจะไปกินของแข็งนี่ครับพี่น้องตัดกีบออกนี่ ใส่กันไกลครับกันไกลมันจะง่ายครับพี่น้องทุกคนครับพี่น้อง การตัดกันยังกับมือเอาครับพี่น้องเขาจะตามสูตรเสียบด้วยครับพี่น้อง ทำเสียเพชรมอนิยาเนี่ยอู้ตัวนี้ไข่ดีครับพี่น้อง
สดดีขนาดนั้นเนาะ
ตัวนี้ไข่ครับพี่น้องอู้เป็นน้ำโค้งแล้วครับพี่น้อง กำลังขามือนะครับพี่น้องนี่มันจะตายเลยนี่ <laughs> อุ้ยดีครับพี่น้อง นี่นี่มันมันครับพี่น้องตัวแซ่บนี่
กุ้งมันกุ้งนี่มันกุ้งครับบ่แม่นมันมัน
แบบแซ่บครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้องมีอย่างไรย่างอย่างเดียว <laughs> ครับพี่น้องกำลังแน่แดงครับพี่น้องกำลังเตรียมสิเตรียมมึงสิย่างมึงครับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บครับพี่น้อง อุ้ยแบบนี้ครับบ่แซ่บไปหามาครับพี่น้องย่างซื้อมันต้องปรุงปรุงมันแซ่บอยู่แล้วกุ้งน้ำโขงเขา ดี ก่อนได้ก็ใส่ฟอยล์นะครับพี่น้องมันฟอยล์อย่างนี้ครับฟอยล์ย่างกุ้งครับพี่น้องมันความความแซ่บความนัวครับพี่น้องอุ้ยดีครับพี่น้องมื้อนี้ใส่อะไรตัวนึงครับ คือบ่พามันมาแล้วครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับพี่น้อง แอบเจียครับพี่น้องเตรียมเตรียมเพาะครับเอาคือคือมันเบิดครับพี่น้อง มันเตรียมมันใหญ่อยู่เลยครับพี่น้องเอ้า ค่อยฮัก กำลังคักดีมื้อนี้มื้อนี้ครับ ฟังมึงครับพี่น้องตอนสุกครับพี่น้อง ย่างแบบใส่ฟอยล์นะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อมื้อยังไงครับพี่น้องขวดกลุ่มทีมอยู่ครับพี่น้องแซ่บ หัวแซ่บไปหาหมอคือเก่าครับพี่น้องครับนี่นะครับพี่น้อง ก่อนจะ เป็นกำลังใจตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งครับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องร้านน้ำแข็งร้านนวัดสว่างคือเก่าครับพี่น้องมือ ครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกท่านครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับครับพี่น้องกุ้งอุ้ยแม่น้ำโขงครับมันจะค่อยครับพี่น้องมื้อนี้ แบบดีครับพี่น้องกินในมือแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้กำลังย่างทุก ครับการกินจะแซ่บทำได้ครับพี่น้องก่อนสิกินกับพี่น้องครับมันต้องราดครับพี่น้อง เดี๋ยวแต่ละคนมากมากแล้วครับพี่น้องก่อนจะได้ครับ โอ้ได้กุ้งครับพี่น้องมองมาแล้วครับพี่น้องก่อนได้ครับใส่ได้ในในสมองแต่ละคนมาครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนเทียบเดี๋ยว ส่วนเทียบมันก็เดี๋ยวแต่ครับพี่น้องส่วนเทียบมันสิมากบ่ค่อยได้แล้วครับ อืมหลายหลายตัวครับพี่น้อง นี่หมึงหน้าครับพี่น้อง อืมเบิ่งเอาครับพี่น้อง หมอแสบไปหาหมอมื้อนี้อืมหนาว อือดีครับพี่น้องมันดีดี
ขอหางมันเลยเด้อ
หางมันบอกเอาหาง เอฟซีว่าหางมันทำเอฟซีอะไร อุ้ยครับพี่น้อง
หางกับหนวดเด็ดแท้ๆ
บ่ เล่นบ่เออ
เบิดโตเออนี่จำนี่ล่ะกุ้ง
เออโอเคครับพี่น้อง
หางกับหนวด
อุ้ยครับพี่น้องบ่เสียไปหามาครับพี่น้องพี่น้อง ก่อนกินกับ ก่อนกินกับหมูย่างหรอกครับนะ ต้องเรียกมือก่อนพี่น้อง
มันอยู่หัวมันอ่ะ
อุ้ย
ไม่เบิดบักกะเด็ก
มันยังไงนะครับพี่น้อง นี่ครับเนี่ย
เบิด
มันแนบถึง บ่มาแซ่บแห้งบอกว่าอะไร แกนแกนความแซ่บ
แม่นบ่เนาะอยากเลยไปหาหมออยู่เด้อบาด
บ่แซ่บไปหาหมอครับพี่น้องครับพี่น้องลุยครับพี่น้อง ครับอาจารย์เอากล้องไป โอ้บ่แซ่บไปหาหมอเลย บ่แซ่บไปหาหมอเลย บ่แซ่บไปหาหมอเลย จะได้ครับพี่น้องแซ่บบ่
ผู้แสบหลายหลายครับ
เอาบ่แซ่บจะได้
ผมกันเป็นอันเชฟดังอยู่ครับ
เชฟดัง ต้องต้อง เบิร์ดคือเก่าครับพี่น้องพูดกุ้งสามสี่โตมันของแพงครับไปอ่านแหมาจากน้ำคลอง ปากเสียเฮา มาของสดนะครับพี่น้องตะกล่องผ้าไปมันครับรถจนเมื่อจะเต่าจนหอดคำมันนี่ตะกล่อง ไม่ยังกำลังมาหอดมันมันคำนะครับได้กุ้งหาตัว กุ้งหาตัวกับมึงยังนะครับมาย่างให้กินครับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้อง เบิร์ดครับพี่น้องความแซ่บครับบ่แซ่บกับไปหาหมอครับคือเก่า ครับพี่น้องก่อนที่ปิดสิบปิด ปิดคำบอก <laughs> อินนะห้องเสียครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งก่อนที่ บ่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องวันนี้ผมยังนะครับสบายดีครับพี่น้องฟังไทยและฟังลาวครับพี่น้องสวัสดี